สวัสดีครับทุกคนผม SweetPea เอง วันนี้เราก็อยู่เกม Genshin Impact นะครับคอนเทนต์ Genshin ในวันนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ผมค่อนข้างชอบทำแล้วก็อยากทำมากๆนะครับนั่นก็คือคอนเทนต์ที่เป็นแนวเหมือนมาเล่าให้ฟัง ว่าผมไปเจออะไรมาบ้างในเรื่องต่างๆ เหมือนอย่างวันนี้เป็นเรื่องของ Abyss ใหม่ที่เพิ่งปรับมาหลายๆคนน่าจะรู้สำหรับ Abyss ใหม่เนี่ยผมลงไปตอน stream นะครับก็คือ stream แล้วก็เล่นไปด้วยไม่ได้อ่านมาก่อนเลย ไม่ได้เล่นมาก่อนเลย แล้วก็มีหลายคนเข้ามาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์กันว่าAbyss ใหม่เนี่ยเขาชอบยังไงไม่ชอบยังไง เจออะไรมาบ้าง ผมก็เลยคิดว่ามันน่ามาทำคอนเทนต์แบบนี้กับ Genshin ผมเคยทำคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าคลิปแบบนี้มาแล้วนะ ในตัวของเกม New World นะครับ ช่วง Close Beta ตอนนั้นเป็นแบบ Day 1 Day 2 พวกเนี้ยมาอธิบายมาเล่าให้ฟังว่าผมไปเจออะไรมาบ้างใน Day นั้น ผมทำอย่างงู้นอย่างนี้อัพเลเวลไปเจอกับเพื่อนจัดอาวุธแบบนี้อัพ skill แบบนี้ อะไรพวกนั้นผมคิดว่ามันค่อนข้างสนุกดีที่จะเอามาเล่าให้ฟังกัน ใครที่สนใจก็ไปดูได้นะครับสำหรับคลิป New World คือคลิปแบบนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมชอบมากๆ ก็คือมันค่อนข้างเร็วอ่ะมันง่ายนะครับ คนที่เข้ามาดูไม่จำเป็นต้องดู stream ทั้ง stream ก็เข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมทำอะไรไปบ้าง แล้วก็ไอเดียการคิดขั้นตอนการทำของเราเนี่ยเป็นยังไง โอเคแหละ ถ้าดูบน stream มันอาจจะเห็นได้ชัดกว่า เพราะว่ามันดูไปพร้อมกันเลย แล้วก็คิดไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้มีเวลามากหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยผมว่าคลิปแบบนี้ค่อนข้างดี โอเค ก่อนที่เราจะไปเล่ากันในเรื่องของ Abyss นะ ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อน นั่นก็คือเรื่องของการเรียกชื่อตัวละครในเกมของผมนะ จริงๆ มันไม่ใช่แค่ตัวละครอ่ะ มันมีเรื่องของสิ่งของต่างๆในเกมด้วยที่ผมเรียกนะครับ คือวิธีการเรียกของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีการเรียกที่ถูกต้องตามหลักภาษาของภาษานั้นๆ ของชื่อตัวละครของชื่อสิ่งของนั้นๆ ทุกอย่าง เพราะผมเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกชื่อตัวละครหรือชื่ออะไรพวกนี้ในรูปแบบของตัวเองนะครับ ไม่ค่อยได้ปรับ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าผมจะสื่อถึงตัวไหน หรือผมจะสื่อถึงอะไรในการเรียกของผม คือผมไม่ได้แบบคิดคำขึ้นมาใหม่ หรือถ้ามันถึงขั้นนั้นผมก็จะบอกไว้นะว่าแบบเอ้ยผมหมายถึงตัวนี้นะ ผมว่าหลายๆคนเข้าใจแน่นอนแหละว่าผมพูดถึงตัวไหนนะครับ แต่ที่ต้องพูดเรื่องนี้ไว้ก่อน เพราะว่าพูดตรงๆก็คือตอนที่เราทำคอนเทนต์ Genshin ลงเยอะๆนะครับ ลงช่องเยอะๆ ผมเจอหลายคนเหมือนกันที่เข้ามาในช่องแล้วแบบอยากให้เราเหมือนมาบังคับมาพูดให้เราแบบ อยากให้เราเรียกตัวชื่อตัวละครตัวนั้น หรือว่าสิ่งของอย่างนั้นเนี่ยให้มันถูกตามภาษาหลักการภาษาแบบเป๊ะๆตามเจ้าของภาษาเลย อันนี้ต้องพูดตรงๆนะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมไม่อยากทำคอนเทนต์ Genshin เพิ่มในช่วงนั้นนะ เพราะว่าผมรู้สึกแบบเหนื่อยกับการเจอแบบนั้น หรือในช่วงหนึ่งถ้าจะทำเพิ่มผมก็คือพยายามที่จะไม่พูดชื่อตัวละครออกมาเลยนะ แบบพยายามไปเรียกลักษณะของมันหรือว่าเรียกธาตุน้ำไปเลยอะไรพวกนั้นน่ะคือผมอาจจะไม่พูดเลยในช่วงหนึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะมันรู้สึกไม่ดีเลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าจะกลับมาทำคอนเทนต์ Genshin หรือว่าถ้าอยากจะทำคอนเทนต์ Genshin เพิ่มเนี่ย ผมขอเรียกในรูปแบบที่ผมอยากเรียกแล้วกัน อย่างที่บอกถ้าใครไม่รู้จริงๆว่าผมพูดถึงตัวไหน สามารถคอมเมนต์ถามได้นะ เดี๋ยวผมไปตอบให้ หรือว่าหลายๆคนน่าจะตอบให้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบคิดว่าตัวเองรับไม่ได้กับการเรียกชื่อตัวละครผิดจาก ชื่อในภาษามันจริง ๆ หรือว่าเรียกเป็นอีกคำหนึ่งอะไรเงี้ย ถึงแม้การเรียกนั้นมันจะสื่อสารได้ คนฟังเข้าใจ คนพูดเข้าใจ แต่ว่ามันไม่ถูกก็คือไม่ถูกอะไรแบบนั้นนะคือผมเข้าใจนะว่ามันไม่ถูก แต่ว่า คือผมอยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่คิดว่ารับไม่ได้ก็คิดว่าคอนเทนต์ช่องเราอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้ ขอพูดไว้ก่อนเลย โอเค เกริ่นมาคร่าวๆเท่านี้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Abyss กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ผมไปเจออะไรมาบ้างนะสำหรับ Abyss รอบนี้นะครับเริ่มต้นด้วยการที่เรามาดูก่อนว่า Abyss เนี่ยมันเข้ามาแล้วมันปรับ buff อะไร อย่างแรกที่ต้องดูก็คือ buff ประจำครึ่งเดือนนะครับ คือครึ่งเดือนแรกจะเป็นแบบนี้ ครึ่งเดือนหลังจะเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น buff วันที่ 16 ก็คือครึ่งเดือนหลัง ตัว buff ใหญ่ของ Abyss ในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ที่ช่วยเพิ่ม Attack ให้เรานะครับ คือ Attack เราจะเยอะขึ้น ทุกครั้งที่เรากด Elemental Burst หรือว่า Ulti stack กันหรือว่าซ้อนทับกันได้สูงสุด 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำได้ครบ 7 ครั้งแล้ว buff เต็มแล้ว เราจะได้เอฟเฟกเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราตีธรรมดา มันจะทำให้การตีธรรมดาของเราอะมี AOE ทำ damage ใส่มอนรอบๆ ก็คือถ้าเราตีโดนมอน มันจะระเบิดแล้วก็ทำ damage ใส่ตัวรอบๆอีกรอบหนึ่ง ถ้าให้มองง่ายๆคร่าวๆนะ ผมก็คิดเหมือนทุกคนแหละ ทุกคนน่าจะมองออกนะ ก็คือรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างอวยการกด ulti นะ พวกแบบทีมวน ulti ที่มี rotation แบบสวยงามอะแบบกด ulti ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วกลับมากดตัวที่ 1 ใหม่อะไรเงี้ยนะคือมันเหมือนวน ulti ได้ พวกทีมแบบเนี้ยจะได้ประโยชน์จาก buff นี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งทีมแบบนี้ก็จะได้ประโยชน์จากตัวไรเดนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เหมือนเขาเอาเข้ามาขายตัวใหม่นิดหน่อยเหมือนกันแหละ เพราะว่าไรเดนมันก็ทำให้เพื่อนเก็บ Energy ได้เร็วขึ้น หมายถึงมันหา Energy ให้เพื่อนได้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้การกด ulti ง่ายขึ้น ก็ค่อนข้างเหมาะกับ buff นี้ พอรู้จัก buff รู้จัก Abyss เรียบร้อยเนี่ยเราก็ลงสนามนะ ก็สำหรับ Abyss รอบนี้มันปรับแค่ 11 12 เพราะงั้นเนี่ยผมขอข้ามตัวของ 9 กับ 10 ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าห้อง 9 กับห้อง 10 เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะผ่านได้ง่ายอยู่แล้วนะ อันนี้พูดตรงๆ เพราะว่าถ้าเล่นมาถึงจุดหนึ่งอันนี้ไม่นับว่าคนเล่นใหม่แล้วก็เวลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเล่นถึงจุดหนึ่งเวลเราเริ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ย มอนมันเริ่มตัว เลเวลน้อย มันเลยสามารถชนะได้ค่อนข้างง่าย 9 กับ 10 ก็จัดเหมือนเดิมครับ ตอนที่ผมผ่านผมก็จัดเหมือนเดิมที่ผ่านมา เพราะว่ามันเหมือนเดิม ขอลัดมาที่ชั้น 11 เลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นชั้นแรกที่ปรับนะ ก่อนเริ่มชั้น 11 เนี่ยก็มีหลายคนในช่องแชทนะ มาชมชั้น 11 ว่าค่อนข้างเป็นชั้นที่สนุกหลายคนเลยนะพูดแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่เคยอ่านเอฟเฟกต์ชั้น 11 มาก่อนเลย แต่ว่าพอมาอ่านปุ๊บเนี่ยผมก็ได้เข้าใจว่าเออทำไมนะครับ เพราะว่าตัวชั้น 11 เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างแตกต่าง เป็น mechanic ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเกม ก็คือ mechanic ที่เรียกว่า corrosion นะครับ ไอตัว corrosion หรือว่าการกัดกร่อนเนี่ยให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ ถ้าตัวละครเราไปฆ่ามอนอีกฝ่าย หมายถึงถ้าเราฆ่ามอนอีกฝ่ายได้อะตัวละครเราทั้งทีมทั้งทีมเลยนะ จะโดนกัดกร่อนนะครับก็คือจะโดนลดเลือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตัวที่อยู่บนบอร์ดจะมีสิทธิ์ตาย ตัวที่ไม่อยู่บนบอร์ดจะโดนกัดไปจนถึงจุดหนึ่งถือว่าน้อยมากอะเลือดน้อยมาก คือที่แสบอะคือมันโดนทุกตัวในทีมเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนมันโดนหมดไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ และที่แสบกว่านั้นก็คือมันทะลุเกราะครับ เพราะว่ามันเป็นการลดเลือด เพราะงั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเกราะเลย ใครใช้สายเกราะรัวๆ ซึ่งถ้าใครรู้ก็คือเกนชินอ่ะมันเป็นสายเกราะมาตลอดอยู่แล้ว คือการเล่นเกราะจะง่ายกว่าการเล่น heal อยู่แล้ว เพราะว่า มันหลายอย่างนะครับ การไม่โดน stun การไม่โดนตีถอยหลัง หรือว่าการอะไรหลาย ๆ อย่างเกราะมันช่วยได้เยอะ มันทำให้การเล่นในชั้นนี้เนี่ยพึ่งเกราะอย่างเดียวไม่ได้เหมือนที่หลาย ๆ คนถนัดเหมือนที่หลาย ๆ คนชินใน Genshin ที่ผ่านมา ตัวผมเองจริง ๆ เล่นทั้ง 2 แบบนะ เพราะว่าผมจะมี 2 ทีมที่ผมเล่นประจำผมเรียกว่าทีมน้องเต่ากับทีมน้องเบียวนะครับ ทีมน้องเต่าเนี่ยจะเป็นสายเกราะก็คือเป็นน้องเต่าเป็น ซิงฉิว เป็นซูโครสแล้วก็เป็นพี่จงนะ พี่จงใส่เกราะ แล้วก็น้องเต่าเป็นคนยืนระยะนานๆ ใช้ skill E แล้วก็ heal ตัวเองจาก ulti heal ตัวเองจากดาบของซิงฉิว แค่นั้นนะครับ นอกนั้นก็จะให้เกราะเป็นตัวทำหน้าที่ในการป้องกันไป แล้วก็ทำ damage อย่างเดียว ส่วนอีกทีมหนึ่งจะเป็นทีมทั่วไปที่ไม่มีเกราะ คือผมจะชอบเล่นเป็นทีมน้องเบียว ทีมน้องเบียวเนี่ยจะเน้นไปที่การ heal เป็นหลัก แล้วก็เน้นกด ulti วน ulti บ้าง หลบ skill จากพวก iframe พวกตอนกด ulti พวกตอนกด shift นะครับ ทีมน้องเบียวผมก็ชอบเล่น เพราะงั้นเนี่ยผมมีปัญหาอยู่แค่ตัวทีมน้องเต่าที่มันเป็นเกราะเป็นสายเกราะล้วน ผมก็เลยลองปรับทีมน้องเต่านิดนึง ส่วนทีมน้องเบียวเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เล่นเหมือนเดิมสำหรับทีมน้องเต่าของผมเนี่ยผมก็เลือกที่จะเอาตัวซูโครสออกนะ เพราะว่าซูโครสมันเหมือนเป็นตัว sup เพิ่ม damage เฉยๆสำหรับน้องเต่า ก็คือมันมีไว้เพิ่ม EM หรือว่า Elemental Mastery ให้เพื่อนในทีม กด skill E แล้วก็เอาออก หรือว่าเอามารวบมอนนิดหน่อย แต่ว่าถ้าไม่มีก็คงไม่เป็นไร ก็เลยเอาออก แล้วก็ไปตามง้อบาบาร่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้นานมากแล้ว ไม่รู้ว่ามี artifact อยู่ได้ไงนะ ผมยังตกใจเลยว่า เอ้ยทำไมตัวมันยังใส่ artifact อยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ไปตามง้อน้องมานะครับ แล้วก็เอาน้องเข้าทีมมา แล้วรู้อะไรไหมครับว่าหลังจากการลงชั้น 11 เนี่ย บาบาร่าเป็นตัวที่เฉิดฉายมากนะครับ แบกมากๆในการ heal คือทั้ง skill E heal ได้ แล้วก็ เอาไว้ heal ตัวบนบอร์ด สามารถกด E ถ้ามัน heal ไม่ทันจริงๆ ก็ตีตีตีหน่อย แต่เพื่อนในทีมก็เลือดเยอะแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะ คือ ulti แค่ครั้งเดียวของบาบาร่าเนี่ยทีมผมก็เลือดเต็มแล้วนะ คือมัน heal แรงมาก แค่ที่ผ่านมาเนี่ยตัว Genshin มันไม่ค่อยมี content อะไรที่เหมือนเป็น healing check นะ เหมือนแบบต้อง heal เพื่อผ่านไปอะไรพวกนั้นอะมันไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่เราใช้เกราะหรือว่าใช้ damage ไถไปได้ คือที่ผมตกใจที่บาบาร่ามันเก่งในชั้นนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะเก่งขึ้นหรือว่ามันจะใช้ได้อะแต่ว่าผมคิดว่าตัวของโคโคมิที่กำลังจะเข้ามานะครับมันน่าจะเป็น healer แล้วผมคิดว่า ตัวเกมเนี่ยก็น่าจะเอาชั้นนี้มาขายโคโคมิมากกว่า ผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะทำให้บาบาร่ามันเก่งขนาดนี้ในชั้นนี้นะ แต่ว่าพอมาลองเล่นแล้วเออ มันเก่งจริง บางทีโคโคมิอาจจะแบบไม่เท่าบาบาร่าด้วยซ้ำถ้าเอามาเทียบกันก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าชั้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลยนะ เพราะว่าอย่างทีมของตัวน้องเบียวที่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงเลย เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสาย heal อยู่แล้ว เราน่าจะไม่มีปัญหา มันกลับเป็นปัญหามากกว่าอีกชั้นหนึ่งครับ เพราะว่าไออีกชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่งเนี่ยมันเป็นบาบาร่าไง แต่ห้องเนี้ยมันเป็นเบนเน็ต แล้วเบนเน็ตเนี่ยเป็นตัว heal ที่ต้องการให้เพื่อนยืนบน ulti มัน คือเราไม่เคยมีปัญหานี้ในตัวเกนชินเลยนะ เพราะว่าเกนชินที่ผ่านมาอย่างที่รู้แหละคือ heal มันก็ heal เฉพาะตัวที่อยู่บนบอร์ดอยู่แล้วอะตัวข้างหลังจะเลือดน้อยมันก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่โดนอยู่แล้ว แต่ว่าใน ตัวชั้นนี้เนี่ยมันโดนกัดเรื่อยๆนะครับแล้วถ้ามันน้อยจริงๆ มันมีสิทธิ์ที่เราเปลี่ยนออกมาแล้วเราโดน damage เลยได้ เพราะงั้นมันก็ควรจะเลี้ยงเลือดของทุกตัวให้มันสูงๆไว้หน่อยแหละ การเล่นเบนเน็ตก็เลยยากนิดนึง เพราะเราต้องเปลี่ยนตัวออกมาเรื่อยๆ มายืนบน ulti เบนเน็ตเรื่อยๆ เพื่อ heal เรื่อยๆ หมุนไปหมุนมานะครับ ฟังดูมันอาจจะยากนิดนึง แต่จริงๆ คือพอเล่นวนไปวนมาสัก 2-3 ulti 2-3 rotation เนี่ยเริ่มพอจะจับทางได้ละ เพราะว่าด้วยความที่ผมโชคดีด้วยแหละที่ ulti ทีมผมมันค่อนข้างรีเร็วนะครับ สามารถมี energy ได้เยอะทำให้เรากด ulti ได้รัวๆรัวๆรัวๆก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ก็เล่น run เดียวผ่านเลยนะครับ1 2 3 ไม่มีต้องกลับมาเล่นใหม่ ถือว่าเป็นชั้นที่แปลกตาดีนะสำหรับ Abyss รอบนี้นะ ผมค่อนข้างชอบเลย เพราะว่ามันได้เอา healer ออกมาเล่นด้วย แล้วก็ได้เล่นวิธีการเล่นใหม่ๆ เช่นแบบเราต้องเปลี่ยนตัวอื่นในทีมออกมายืนบน ulti เบนเน็ตเพื่อมา heal อะไรพวกนั้นน่ะหรือว่าเราต้องการ healer ที่สามารถ heal ได้ทั้งทีม คือเราไม่ได้เจอความรู้สึกแบบนี้มาตอนเล่น Genshin มานานแล้วนะครับไอ Abyss ชั้นนี้ก็ทำให้เราเปลี่ยนวิธีการเล่นได้ดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นชั้น 12 นะ เป็นชั้นที่ถ้าเราจะให้คำนิยามตัวชั้น 11 ว่าเป็น healing check หรือว่าเราต้อง heal ถึงจะรอด ชั้น 12 เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆว่ามันคือ damage check ครับ ก็คือต้องทำ damage ถึงจุดหนึ่งถึงจะสามารถผ่านได้ โดยเฉพาะ 9 ดาว ตัวชั้น 12 ตัวนี้เนี่ยไม่มีเอฟเฟกของดันนะ เน้นไปที่มอนล้วนๆเลยนะครับ มอนเลือดเยอะๆ มอนเวลเยอะๆ ล้วนๆ สู้อย่างเดียว หลังจากลองมองมอนคร่าวๆในดันแล้วเนี่ย ผมก็ไปสะดุดอยู่กับตัวสุดท้ายของดันนะครับ ก็คือตัวชั้น 3 ห้อง 2 เลย ตัวสุดท้ายที่เป็นตัวหิน จริงๆ ผมต้องสารภาพเลยนะว่าผมไม่รู้จักบอสตัวนี้ ไม่รู้จัก unit ตัวนี้เลย ผมก็เลยถามคนในช่องแชทเขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นบอสหินนะ ถึงผมจะถามแบบนั้นผมก็ไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเลยนะ ผมก็แค่จัดตัวแล้วก็ลงไปเล่น เพราะว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะรีบผ่านเร็วๆ ก็เลยจัดไปเถอะเดี๋ยวมันก็คงผ่านเองแหละ ในการเล่นรอบแรกนะผมเล่นไม่จบชั้น 12 เพราะว่าไอตัวห้องสุดท้าย ผมดันเอาทีมน้องเบียวไปลง และทีมน้องเบียวเนี่ยมันเป็น physics damage นะครับ แล้วเอาไปลงปุ๊บไปเจอกับไอ้บอสตัวนั้นน่ะ แล้วตีไม่เข้า ตอนแรกผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันถึกจัง แต่ว่าพอลองเดาๆได้ อ๋อ มันเป็นธาตุหินนะครับ คือธาตุหินใน Genshin เนี่ยหลายตัวมันค่อนข้างกัน physics เยอะนะครับ แล้วถ้าเราตัว damage physics ไปเนี่ย จะยิงมอนไม่เข้า ผมก็เลยเลือกที่จะออกมาเลย คือไม่เล่นให้จบด้วย ไม่ดื้อด้วย ก็คือไม่เอาดาวห้องสุดท้ายนะครับ ออกมาแล้วเปลี่ยน deck อื่นลงไป เปลี่ยนทีมอื่นลงไป ถือว่าผมติดอยู่นานเหมือนกันนะครับ หลังจากเปลี่ยนทีมลงไปแล้วก็ตาม เพราะว่าหนึ่งอย่างคือผมอยากฝึกด้วยแหละ ผมอยากเล่นอะไรใหม่ๆ ซึ่งผมอยากเล่นตัวของไรเดนในรอบนี้นะ ตัวไรเดนเนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่เคยใช้เลยตั้งแต่เปิดมาครับ ก็คือเปิดมาในวันแรกแล้วก็ทิ้งไว้ยาวเลย up level ไว้หาของให้ แต่ว่าไม่เคยเล่น ก็เลยอยากจะเอามาเล่นในห้องนี้ แล้วมันดูดีด้วยแหละ เพราะว่ามันไปเข้ากับ buff ใหญ่ของ Abyss ด้วย แล้วก็มันดูใช้ได้ เพราะว่าตัวมันเป็นตัวเติม Energy ให้ทีม แล้วทีมผมที่อยากจะเอาลงไปเล่นก็คือเป็นตัวพี่ชายกับเซียงหลิงหรือว่าเชฟนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสายที่เอามาทำ combo กันได้ดีไพโรนาโดของเชฟ บวกกับ E ของพี่ชายที่ทำให้ไพโรนาโดมันติด Vaporize รัวๆได้ ค่อนข้างเป็น combo ที่ดี แต่ว่าปัญหาของ2ตัวนี้คือมันเป็นตัวที่ ต้องการ Energy เยอะมากๆ เพราะงั้นตัวไรเดนที่เข้ามาใหม่ มันก็เติมจุดนี้ได้ดีพอดี เพราะว่าไรเดนมันเติม Energy ให้ทีมได้ดีนะครับ ulti มันเพิ่ม Energy ให้เพื่อน อีกตัวหนึ่งก็คือเบนเน็ตนะครับ แน่นอนเบนเน็ตใครๆก็อยากใช้นะสำหรับทีมนี้ rotation หรือว่าการวน ulti ของทีมตามอุดมคตินะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตามอุดมคตินะ ตามอุดมคติเนี่ยผมอยากจะให้เบนเน็ตกด ulti ก่อน คือเรานั่งคุยกันเลยนะว่าเอ้ย ulti เบนเน็ตมันกี่วินาทีอะไรพวกนั้นน่ะ คือเราอยากให้ ulti เบนเน็ตก่อน 12 วินาทีนะครับ พอ ulti เบนเน็ตเสร็จปุ๊บ แล้วเปลี่ยนมาใช้ไรเดนกด E กด ulti ulti ไรเดนเนี่ยจะอยู่เป็นเวลา 7 วินะครับ เพราะงั้นหลังจากไรเดนหมด ulti มันจะเหลือเวลา 5 วิ ให้ตัวเชฟแล้วก็พี่ชายทำ damage หมายถึงเอามากด skill เพราะว่าตัวเชฟเนี่ยพอมันกดเปลี่ยนมาแล้ว เรากด ulti ถึงวงเบนเน็ตจะหมดไป แต่ว่า ulti มันยังแรงเท่านั้นอยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการ snapshot อันนี้ไม่ขออธิบายเยอะแล้วกัน แต่ว่าพอไรเดนหมดปุ๊บ เราเปลี่ยนมาใช้เชฟ เชฟกด ulti กดหมี แล้วก็เปลี่ยนไปใช้พี่ชาย พี่ชายก็กด ulti แล้วก็กด E ทำ damage ไปเรื่อยๆ รอจนไพโรนาโดหมด ค่อยวน ulti แล้วก็มาใช้เบนเน็ตเหมือนเดิม คือ rotation นี้เนี่ยเป็น rotation ที่ค่อนข้างสวยนะสำหรับผม คือตามทฤษฎีมันสวยมาก แต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนเล่นจริง ด้วยความที่เรายังไม่คุ้นกับทีมด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของไรเดนของผมเนี่ยอาจจะยังไม่โตมาก ยังไม่ได้ใส่ของให้มันเยอะมาก Energy ทีมไม่พอครับ ผมก็เลยต้องมาปรับ rotation นิดหน่อย ก็คือเราเลือกที่จะกด ulti ไรเดนก่อน เพื่อหา Energy เลยโดยที่ไม่ต้องสน damage กด ulti ไปปุ๊บ ดูฟาร์มดูก่อนว่า Energy มันได้มาเท่าไหร่ แล้วก็ถ้ามันไม่พอให้เชฟกด ulti เราค่อยเปลี่ยนไปเป็นเบนเน็ตแล้วกด E หา ulti ให้เชฟก่อน ค่อยกด ulti เบนเน็ตแล้วก็ ulti เชฟต่อได้ แบบนี้มันจะ safe กว่า แต่ว่าแน่นอน damage มันน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่ามัน safe กว่าในเรื่องของการทำ rotation ที่มันถูกแน่ๆ ก็ติดอยู่นานเหมือนกันครับ ประมาณ 3-4 รอบหลักๆก็คือตัวของไรเดนนั่นแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยชินกับวิธีการเล่นมันนะ คือไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตัว ulti ของไรเดนเนี่ยตาม rotation ที่เราปรับมาเนี่ยมันจะอยู่นอก ulti เบนเน็ตแล้วมันจะไม่มีเลือดนะ มันจะไม่ได้ heal เลย เพราะงั้นไรเดนเนี่ยต้องหลบเก่งๆ แล้วตอนแรกคือผมหลบไม่ค่อยเก่งเลยนะ เพราะงั้นก็โดน damage ตายรัวๆเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถผ่านได้ อ๋อ อันนี้โน้ตไว้นิดนึงนะว่าตัวของทีมน้องเต่าเนี่ยที่ไม่ได้พูดถึงไม่ใช่อะไรนะ คือมันไถไปได้อยู่แล้ว คือทีมนั้นคือผมเล่นมาเยอะมากแล้ว ก็เลยรู้ว่า rotation เป็นยังไง กด skill ไหนก่อน กดซูโครสทีหลัง เพราะว่าซูโครสจะได้เพิ่ม element ให้น้องเต่า กดเกราะพี่จง กด ซิงฉิว กด ulti มากดซูโครสแล้วก็เปลี่ยนไปใช้น้องเต่าตี คือทีมมันค่อนข้างง่าย แล้วผมก็เข้าใจมันมากแล้ว เพราะว่าเล่นมานานนะครับ แต่ว่าที่พูดถึงตัวไรเดนเยอะ เพราะว่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าพอเราเล่นทีมใหม่หรือว่า comp ใหม่ rotation ใหม่เนี่ย มันคิดอะไรบ้างและมันสนุกยังไง สุดท้ายก็ผ่านได้ด้วย 9 ดาวครับผมก็ run เดียว 9 ดาวไม่ต้องกลับมาทำใหม่ ก็คือตัวของน้องเต่าเล่นห้องแรกเอ้ยห้อง2สิ ตัวของน้องเต่าเปลี่ยนมาเล่นห้อง2 แล้วก็ตัวของไรเดนไปเล่นห้องแรก พูดตรงๆก็คือเพื่อเอาน้องเต่ามาฆ่าไอตัวบอสหินนั่นแหละ เพราะว่าบอสหินมันกันฟิสิกส์ไง แล้วน้องเต่ามันก็ค่อนข้าง ไม่ต้องใช้ฟิสิกส์เลยนะครับ จริงๆเรียกได้ว่าไม่ใช้เลยดีกว่า ถ้าใช้ก็คือเสีย damage นะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวทีมมันค่อนข้างเหมาะกับการเอามาสู้ตัวหิน ก็เลยเปลี่ยนไปช่อง2ก็นั่นแหละครับทุกคนนั่นก็คือประสบการณ์วันแรกใน Abyss ใหม่ของผมนะ ก็เรียกได้ว่าผมค่อนข้างสนุกอะ่ะ มันได้ลองอะไรใหม่ๆ ลองนู่นลองนี่คิดเอาหน้างาน ได้ลอง rotation ใหม่ แล้วก็พูดตรงๆก็คือตัว Abyss เองมันก็เป็น Abyss ที่ค่อนข้างดีนะรอบนี้ มันดีในแง่ที่สำหรับผมนะคือมันไม่น่ารำคาญจนเกินไปนะครับ คือ Abyss เนี่ยที่ผ่านมาใน Genshin มันจะมีบาง Abyss ที่ผมรู้สึกว่ามันน่ารำคาญอะคือถามว่ามันเก่งไหมมันไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น แต่ว่าตัวของมอนหรือว่าตัวของเอฟเฟกในดันมันน่ารำคาญ มันต้องให้ทำนู่นทำนี่จุกจิก ผมรู้สึกว่ามันบังคับเราเกินไป แต่ว่าสำหรับ Abyss รอบนี้มันค่อนข้างเปิด ด้วยความที่ชั้น 12 มันไม่มีเอฟเฟกด้วยแหละมั้ง มันก็เลยค่อนข้างเล่นอะไรก็ได้นะครับอ๋อมันจะมีชั้นหนึ่งของ 12 ก็คือชั้นที่มันมีตัวบิน อันนั้นก็อาจจะบังคับให้ใช้ตัวตีไกลตัวธนูนิดนึง แต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะ ผมก็เอาน้องเต่าไถเอาได้เหมือนกันนะครับ ก็แต่ว่าถ้าแบบ damage ไม่ถึงก็ต้องใช้ตัวยิงระยะไกลนิดนึง ก็บังคับแหละ แต่ว่าไม่เยอะมากพอรับได้นะครับ คือต้องบอกว่าโดยรวมมันค่อนข้างดี แล้วก็ด้วยความที่ชั้น 11 ด้วยแหละ ไม่พูดถึงไม่ได้นะ ก็คือมันให้เราได้เล่นตัว healer ที่เราไม่ได้เล่นมานาน หรือว่าได้เล่นได้ดึงพลังของตัว healer ออกมาจริงๆ ถือว่าเขาออกแบบ mechanic มาได้ค่อนข้างดีนะสำหรับรอบนี้นะครับ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่มีข้อเสียเลย มีแต่ข้อดีก็ไม่ใช่ เพราะว่าข้อเสียรอบนี้ อันนี้ไม่รู้เป็นข้อเสียได้ไหมนะ แล้วก็ไม่รู้จริงไหมนะ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเล่นดูอะผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ 3 เดือน 4 เดือนที่ผมเลิกเล่นไป ก่อนหน้าที่ผมเลิกเล่นไปนะครับ ช่วงนั้นเลยคือมอนใน Abyss มันดูเลือดค่อนข้างเยอะขึ้นเยอะจริงๆทั้งที่ตัวละครของเราอะไม่ได้โตขึ้นจากเวล 90 get ป่ะคือที่ผ่านมาตอนประมาณ 3-4 เดือนก่อน ผมเล่นผมรู้สึกว่าเออมอนมันเวลเท่านี้เลือดมันประมาณนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยที่ผมกลับมาเล่น ถึงตัวเราจะ damage เท่าเดิม หรือว่าตัวเราเลเวลเท่าเดิม แต่มอนน่ะมันดูมอนเลือดเยอะขึ้น ถ้าเทียบกันจริงๆ ผมว่าเลือดของมอนรอบเนี้ย12 รอบเนี้ยมันดูจะเยอะกว่า ชั้น 13 รอบ 4 เดือนที่แล้วก็ได้นะ คือมันไม่มีชั้น 13 นะ แต่นี่แบบผมประชดว่า ถ้าสมมติมันมีชั้น 13 เมื่อ Genshin เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้ว มันน่าจะเลือดประมาณนี้แหละ เลือดประมาณในชั้น 12 ช่วงนี้แหละ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ดูตัวเลขนะครับ แต่อันนี้คือความรู้สึก แต่ก็อย่างที่บอกแหละ คือมันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียก็ได้ เป็นข้อตินิดนึงแล้วกันว่า ถ้าจะทำให้มันเก่งขึ้นแบบนี้ขอชั้น 13 ได้ไหมจะได้อย่างน้อยได้ Primogem เพิ่มหรือได้ของเพิ่มก็ยังดี อันนี้ผมไม่ได้บอกนะว่ามันยากเกินไปนะครับ อย่าเข้าใจผิดคือผมโอเคกับการที่มันยากขึ้น แค่มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปหลังจากที่ผมกลับมาเล่นแค่นั้นเอง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ คอนเทนต์สไตล์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมเคยทำไว้ใน New World เลยอยากเอามาทำใน Genshin ด้วยนะ เพราะว่าค่อนข้างชอบแล้วมันดูเหมาะอ่ะ มันดูเหมาะกับกลับมาทำ Genshin บางช่วง มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ค่อนข้างสนุกดี เอาเป็นว่าถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมีคอมเมนต์หรือว่ามีคอมเมนต์มาเนี่ยก็รบกวนนะคอมเมนต์มาเถอะ เพราะว่าทุกอย่างที่พูดไปเนี่ยการคอมเมนต์การกด sub การกดกระดิ่งเนี่ยช่วยช่องเราได้เยอะมากเลยนะในเรื่องของอัลกอริทึมแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับ ก็ก่อนปิดคลิปขอพูดถึงเรื่อง stream นิดนึง ผม stream ทุกวันนะ เล่น stream จะมีตารางอยู่ในช่อง community นะครับ สามารถไปกดดูได้ ผมจะทำตาราง stream ลงให้ทุกสัปดาห์เผื่อใครจะแวะเข้ามาดู Genshin หรือว่าแวะเข้ามาดูเกมอื่น Auto Chess ที่ผมเล่นประจำเนี่ย ก็สามารถแวะเข้ามาได้ หรือถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ตารางก็ลองไปกดดูได้เผื่อจะมาทักทายกัน เอาเป็นว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากนะครับบ่นมาเยอะละ หลังจากกดไลค์กด sub ก็ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขในโลกของ Genshin Impact นะครับ ไม่ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วย บ๊ายบาย
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.